การป้องกันโรคด้วยวัคซีนเหล่านี้กุมารแพทย์เนี่ยจะต้องเป็นคนคอยคัดกรอง วัคซีนเสริมนะคะหรือ optional วัคซีนหมายถึงวัคซีนที่มีประโยชน์ค่ะแต่ว่าการป้องกันโรคด้วยวัคซีนเหล่านี้ยังไม่ได้มีปัญหาสำคัญในระดับสาธารณสุขของประเทศระดับต้นๆนะคะหรือวัคซีนต่างๆเหล่านี้ยังมีราคาแพงอยู่จึงไม่สามารถที่จะมาฉีดในเด็กทุกคนทุกคนได้นะคะวัคซีนพื้นฐานที่เรารู้จักกันเช่นวัคซีนป้องกันโรคนิโมคอคคัสหรือ ไอ พี ดี วัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสวัคซีนป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบ เอ หรือปัจจุบันเราก็มีวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้วนะคะกรณีของวัคซีนเสริมเนี่ยกุมารแพทย์เนี่ยจะต้องเป็นคนคอยคัดกรองดูว่าน้องคนไหนมีความเสี่ยงกับโรคต่างๆเหล่านี้คุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถรับคำปรึกษาแล้วก็ร่วมพิจารณาไปด้วยกันว่าบุตรหลานของเราเนี่ยจะเป็นต้องได้รับวัคซีนเสริมเพิ่มหรือเปล่าค่ะ